ที่อียิปต์ ฟังให้ดีนะครับ มันน่าจะเริ่มต้นพูดแต่ตอนนั้นก็พอแหละผมว่านะ พอที่จะมี สสารวัตถุเป็น สัญลักษณ์ตั้งตระหง่านให้เราอ้างถืออ้างอิงพอประมาณนะครับ เอาล่ะ เริ่มแต่ฟาโรห์ ฟาโรห์ก็คือกษัตริย์เนาะผู้ยิ่งใหญ่ใหญ่ยิ่งยิ่งใหญ่มาก ฟาโรห์เนี่ย ใครรู้จักทรัพย์สินของฟาโรห์บ้างไหมครับ ทำไมฟาโรห์ เวลาเขาจะไปจากโลกนี้เวินๆเนี่ย ทำไมเขาถึงมีความคิดว่า เขาจะต้องมาเกิดใหม่ นั้นสมบัติใดๆที่เขามีอยู่ตลอดชีวิตเขาก็เก็บหอมรอมริบไว้ไม่ให้ใครแตะต้อง เผื่อว่าเวลาเขาหมดลมหายใจแล้ว ก็ต้องเก็บศพเข้าไว้เก็บร่างกายเข้าไว้ เพื่อ เกิดมาครั้งต่อไปจะมาใช้ทรัพย์สินของฟาโรห์ไหมครับ แล้วทรัพย์สินที่ว่านี้ใครถือครองอยู่ ไปนู่นเห็นไหม <laughs> มนุษย์โลกใบนี้ถือครองอยู่บิลเกตใช่ไหมไม่ใช่ใช่ไหมอีลอนมัสก์ใช่ไหมไม่ใช่ มาร์คซักเกอร์เบิร์กใช่ไหมก็ไม่ใช่ ใช่ไหม ผู้นำหมายเลข1 2 3ประเทศ ในโลกใบนี้ ที่เป็นมหาอำนาจใช่ไหมไม่ใช่แหละ อ้าว แล้วอะไรล่ะลุง เฮ้ยลุง มันจะไปด้วยกันได้วะเนี่ยระหว่างท่านอยู่หน้าจอกับลุงอยู่ในจอเนี่ยอ้าวฟังไปเลยใช้สองหูไปเรื่อยนะครับอย่าลืมนะเริ่มต้นที่ฟาโรห์นะครับ เอาล่ะ ในบทบาทของฟาโรห์ที่จะสร้างพีระมิดว่าไปจำลองภาพว่า ดูสิมันยิ่งใหญ่ขนาดตอนนั้นถามว่าเอาดินเอาหินมาจากไหน ใช้แรงงาน แรงงานที่ว่านี่คือแรงงานทาส โอเคนะฟังให้ดีถอยหลังไปอีกก่อนที่จะมีแรงงานทาส นั่นก็คือเรื่องของโมเสส นะ โมเสสคือมนุษย์ก็แล้วกันนะ ไอ้โมเสสเนี่ยอย่าคิดมาก ฟ้าสั่งมากันแล้วกัน โอเคไหมเหนือฟ้าสั่งมา ให้มาเกิดมาเป็นมนุษย์กันแล้วกัน เราไม่ต้องพูดคำว่าวิวัฒนาการของมนุษย์เกิดมากี่ครั้งกี่รอบไม่ต้องพูดถึงตรงนั้นตีแตกตาตกเอาตัวเป็นๆมาพูดเลยดีกว่า <laughs> นะเจ้าโมเสส ในช่วงเวลานั้นนะพ่อแม่ของโมเสส นะก็ตกเป็นทาส แรงงาน ของ กลุ่มกษัตริย์ ฟาโรห์ซึ่งก็มีบริวารเขาเยอะเนาะ ตกอยู่ภายใต้อิทธิพลหมดทุกเม็ด ทั้งหญิงและชาย โดยเฉพาะหญิงหญิงโดยเฉพาะอย่างยิ่งหญิง อยู่ภายใต้ กาเมสุมิจฉาจาราหมด โอเคนะ เอาละ มันมีบรรยากาศหนึ่งก็แล้วกัน ฟาโรห์นี่สั่งปราบให้หมดนะเก็บให้หมดเจอผู้หญิงที่ไหนก็ตามทีเอามา นอกจากจะเป็นทาสทางอารมณ์กาเมสุมิจฉาจาราแล้ว ก็ยังเป็นทาสแรงงานใช้แรงงาน ว่าแล้ว หญิงคนหนึ่ง ซึ่งเขาก็มีคู่ครองก็ผลิตลูกคนหนึ่งออกมา มามีชื่อที่หลังคือโมเสสเนี่ยครับ เอาล่ะวันหนึ่งเวลานั้นเขาก็หนี ทั้งสามีภรรยาเนี่ยครับ ทั้งลูกน้อยไปด้วยกันแล้วกัน หรือว่าลูกน้อยโมเสสนี่ไปคลอดอยู่กลางป่า ประมาณนั้นนะครับพยายามจำลองภาพไม่ได้เพราะว่าหนีตัวรอด มนุษย์ทุกคนกลัวเจ็บกลัวตายเมื่อเวลาฟาโรห์จะเอาชีวิตและร่างกายไปทำอะไรเรื่องของมัน กลัวสิ ก็หนีโอเคนะหนีนะหนีนะ เอาล่ะ สามีภรรยา คู่หนึ่งก็แล้วไปเปิด นะก็ไปเกิด นะเด็กน้อยคนหนึ่งอยู่ในท้องมา พอเวลาคลอดมาปุ๊บแอะ ไงแค่ชีวิตตัวเองก็จะเอาไม่รอดแล้ว ไหนตามล้างตามผลาญตามเข็นค่ายต่างหากเอาไงเอาไงย้ำคนที่เป็นแม่ ต้องตัดสินใจแล้ว ถ้าหากว่าจะครองลูกอยู่ จะไปไหนก็แบกหามลูกจะไปเร็วก็ไม่ได้ต้องไปเชื่องช้า ค่ะและผู้ที่จะมาชีวิตเลยไล่ตาม เลยจำเป็นต้องปล่อยวางปลดทิ้ง เอาล่ะไปตามฟ้าสั่ง ประมาณนั้นนะครับเป็นใดเป็นกัน ฝ่ายเป็นแม่ก็เลย ปล่อยลูกน้อยที่ว่าเนี่ยลงมาตาม